สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าอีกแล้วนะคะ พาไปเดินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเดินที่แถวใกล้ๆบ้านนั่นแหละค่ะ ก็ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็น7ไม่ใช่8 โมงเช้า ของเช้าวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆไปเดินเล่น ไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะคะ แดดดีแต่หนาวมากค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดินไปด้วยกัน อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ จะพาดูตึกสวยๆ เราจะเดินเลี้ยวไปทางนี้นะคะ ชื่อถนนอะไรก็ไม่ทราบ ถนนอะไรลืมไปละ อันนี้ไม่มีชื่อ โอ้ ยังเป็นนัตลี่นะคะ นัตลี่เทริกนะคะ โอ้ย ดอกอันนั้นใช่ไหมแมกโนเลียใช่ไหม คุณพี่แดงบอกมาว่าเป็นดอกแมกโนเลีย จำได้ละ ชื่อมันซ้ำกันเกินไปเนาะ ภาษาลาตินฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ดอกอะไรอ่ะ ต้นใหญ่มาก เห็นอยู่ประจำละ โอ้ย งามแท้ สวยจัง สวยมาก <laughs> มีแต่ดอกไม้สวยๆ แถวนี้คงจะนอนหมดแล้ว โอ้ยต้นนี้สวยจัง คอยดูนะ ใบมันออกมาคงจะสวยมากเลยเนาะ ก็ดัดได้สวยนะ สวยจริงๆ นะชอบหน้าต่างแบบนี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจ มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยแน่ใจนะ Modern not for me มันเสียไว โอ้ เงียบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะ คนก็หลับก็นอนอยู่ ก็สังเกตดูว่าบ้านแถวนี้ มีแต่ รถแบบราคาแพงเนาะ รถพอชมั่งเทสลามั่ง แล้วก็วอลโว่ แลนด์โรเวอร์โอ้ย มีแต่ของดีๆทั้งนั้นแหละ ดูก็รู้ว่าบ้านหลังเดียวนะ เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้มั้งดีกว่าเนาะ แต่ข้ามถนนไปฝั่งโน้นดีกว่า ตอนนี้ก็เดินย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ ก็ขออภัยนะคะ <laughs> นั่นไงนกเล็กๆ โอ้ย The Robin นะ สวยเนาะ ย้อนสอนนะคะ เนี่ย นี่ชื่อถนนนะคะ How you pronounce it? Delham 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 หรือ Delham? I spell Delham. You might spell Delham. I don't know. I'm Thai. สะกดยังไงคะ Delham or Delham? ถนนตรงนี้ก็จะเป็น Belsize Lane แล้วนะคะ Belsize Lane อู้ดอกไม้สวยจัง Belsize Lane นะคะ ตรงนี้ เป็น Belsize Lane Delham Street ก็ไปตรงนู้น ก็ไปถึง ไปฝั่ง Fitzjohn Avenue นะคะ ตรงนี้ก็ มันเป็นสถานที่ราชการนะคะ เนี่ย ภาษาหมอไม่รู้นะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสถานที่ที่เขาวิจัยที่เกี่ยวกับ อะไรนะ โอ้สวยจังเลย ระเบียงสวยมากเลย beautiful เกี่ยวกับ ยา ฮอร์โมนเนาะ ของเพศที่3นะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย เขา มาตรงนี้กัน นี่ไงคะ เนี่ย เกี่ยวกับเพศที่สามเนาะ แต่ไม่รู้ละเอียดมากแล้วนะคะแต่ว่ารู้แต่ว่าตรงนี้แหละที่เขามาเอายากันน่ะ ที่วิจัยที่ผลิตกันเป็นยา เกี่ยวกับเพศที่สามนะคะ โอ้โห บ้านนั้นคอยดูนะวิสเทเรียเวลาออกมานะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้น่าจะสวยมากเลยมีระเบียงด้วย ว้าว สวยสวยสวย อยู่ในมุม อยู่ในหลืบนะแต่สวยมากเลยบ้านหลังเนี่ยโอ้ย number ก็สวยด้วย101นี่นะคะเราอยู่ที่เบลไซเลนนะคะเบลไซเลนนะคะ เนี่ยนะคะ บุคคลสำคัญนะคะ ไป research เอาเองนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เราก็กลับมาที่ Fitzjohn Avenue นะคะ เราจะไปซื้อ โหเงียบมากเลย ดูสิ ถนนเป็นของเราคนเดียวนะคะ Thank you. Thank you. เดี๋ยวนี้ตาจะพาไปเดินซื้อผักนิดๆหน่อยๆเนาะจะพา ไปทำอ่อมปลานะคะวันนี้จะไปแกงปลาอ่อมไก่นะคะมีไก่และก็ปลาอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปซื้อผักกันเลยนะคะ ฮัลโหลโอ้สีสวย นี่ไง มันซื้ออันนี้นะคะเพื่อนๆร้านนี้แพงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย สีสวยจังเลย อันนี้แกงอ่อมผักที่เหลือจากตู้เย็นนะคะเพื่อนๆรวมเม็ดเลยนะคะ แล้วก็ได้ผักชีลาวมาจากร้านตุรกี เนี่ยผักรวมนะคะอะไรที่เหลือในตู้เย็น <laughs> มีปลาด้วยแต่ว่าเละหมดแล้ว นี่ไง มีปลาด้วยนะคะปลาตอนปลาตอน กับผักรวมที่เหลือนะคะ อะไรในตู้เย็นโยนใส่หมดเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราลากันที่ Fitzjohn Avenue นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ